เทศกาลปามะเขือเทศ ประเทศสเปน ลาโตมาตินาหรือเทศกาลปามะเขือเทศ เป็นหนึ่งในเทศกาลที่มีชื่อเสียง และเต็มไปด้วยสีสันที่สุดของสเปน จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่าบูนโยลในแคว้นบาเลนเซีย ต้นกำเนิดของเทศกาลนี้ย้อนไปได้ถึงช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ แม้ว่าเรื่องราวที่แน่ชัดจะยังไม่เป็นที่สรุปก็ตาม บางคนเชื่อว่ามันเริ่มต้นจากการเล่นปาอาหารอย่างสนุกสนานในกลุ่มเพื่อน ขณะที่คนอื่นๆ ชี้ว่ามันอาจจะเริ่มจากการทะเลาะวิวาทในท้องถิ่น ที่บานปลายกลายเป็นการสาดมะเขือเทศใส่กัน ลาโตมาติน่าที่มีการบันทึกไว้ครั้งแรก เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ระหว่างงานฉลองประจำปีของบูนโย เพื่อเป็นเกียรติแก่นักบุญอุปถัมภ์ซานหลุยเบลตรัน ในระหว่างการเฉลิมฉลองครั้งหนึ่ง กลุ่มคนหนุ่มสาวได้เริ่มปามะเขือเทศใส่กัน และการกระทำที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติในครั้งนั้น ก็กลายเป็นประเพณีท้องถิ่น อันเป็นที่รักอย่างรวดเร็ว แม้ว่าทางการท้องถิ่นจะมีการสั่งห้ามจัดเป็นครั้งคราว แต่ความนิยมของเทศกาลก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อเวลาผ่านไป ความตื่นเต้นที่รายล้อมงานนี้ได้แผ่ขยายออกไปนอกประเทศสเปน ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายพันคนจากทั่วโลก ภายในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน ลาโตมาติน่าได้พัฒนาไปสู่การเฉลิมฉลองที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสนุกสนาน อิสระ และจิตวิญญาณของความเป็นชุมชน ปัจจุบัน ลาโตมาติน่าจัดขึ้นในวันพุธสุดท้ายของเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองตลอดทั้งสัปดาห์ เพื่อเป็นเกียรติแก่ซานลุยส์เบลตรัน งานเริ่มต้นด้วยพิธี ปาโลฮาบอน ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ผู้เข้าร่วมจะต้องปีนเสาที่ทาด้วยจาระบี เพื่อไปให้ถึงรางวัล เมื่อการแข่งขันเสาสิ้นสุดลง รถบรรทุกที่เต็มไปด้วยมะเขือเทศสุกก็จะมาถึง และการต่อสู้ด้วยอาหารครั้งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น ผู้เข้าร่วมจะสนุกกับการปามะเขือเทศใส่กันเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ทำให้ท้องถนนกลายเป็นสีแดงฉานไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน ลาโตมาติน่าเป็นมากกว่าเทศกาลปามะเขือเทศ มันแสดงถึงความสามัคคี ความภาคภูมิใจทางวัฒนธรรม และความเพลิดเพลินอย่างแท้จริง ในความสุขที่เรียบง่ายของชีวิต จากการเริ่มต้นที่เรียบง่าย จนถึงชื่อเสียงระดับโลก ลาโตมาติน่ายังคงเป็นสัญลักษณ์ที่มีเอกลักษณ์และน่าจดจำของเทศกาลและความสนุกสนานของชาวสเปน